สวัสดีครับ วันนี้บ้านแว่นตากรุงเทพนะครับ ก็อยากจะมานำเสนอตัวช่วยนะครับสำหรับคนใส่แว่นหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นซิลิโคนครับ เป็นซิลิโคนที่มีลักษณะกลมๆนะครับ เหมือนโดนัทเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เอ่อเพิ่มความหนืดให้กับหลังแว่นนะครับ ตัวนี้หลักการทำงานง่ายๆเลยครับ ก็คือว่ามันจะช่วยทำให้แว่นตาที่สวมใส่เนี่ยนะครับ ที่มีลักษณะว่าเป็นแว่นที่ขายาวสักหน่อยนะครับ หรือว่าดัดมากแล้วไม่สวยเนี่ย แล้วก็มีพื้นที่พอเนี่ย ก็เพื่อที่ว่าเวลาที่สวมใส่แล้วเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แว่นตาเวลาที่ดัดแว่นแล้วเนี่ยตัวขาตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยก็คือว่าจะต้องอยู่ประมาณหลังหูนะครับ ให้ได้สมส่วน แต่บางทีเนี่ยแว่นบางรุ่นขายาวไปนิดนึงนะครับ ปรับมากก็จะไม่สวยใส่กล่องไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวช่วยตัวหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยเราได้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะมีรูอยู่นะครับ เป็นลักษณะรูตรงกลาง แล้วก็จะมีเส้นผ่านะครับ อยู่ตรงนี้ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ เอ่อ ให้เอาขาแว่นเนี่ยยัดเข้าไปในรูเล็กๆตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นสินค้าใหม่นะครับ สินค้าแกะใหม่ก็อาจจะ เอ่อ ยากนิดนึงนะครับ แล้วแต่ลักษณะว่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บตืด เราก็จะเว้นช่วงเอาไว้ช่วงประมาณขนาดนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ที่บริเวณหลังใบหูเราพอดีนะครับ ใส่แล้วก็จะทำให้ลื่นหล่นได้ยากกว่า แว่นตาก็จะกระชับมากขึ้นนะครับ รวมถึงกรณีของคนใส่แว่นตาที่ไม่มีแป้นจมูกนะครับ ขาแว่นยาวเกินหรือว่าใส่เลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ที่ไม่ต้องการให้เขาเนี่ยหลุดร่วงนะครับ เอ่อพอมันไม่หลุดร่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยการมองก็จะดีขึ้นนะครับ ง่ายๆเลย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ อาจจะใส่ยากนิดนึงสำหรับแว่นตาตัวใหม่นะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาที่อยู่หลังใบหูของเราก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมากั้นอยู่กับหลังใบหูทำให้เกิดความหนืดเล็กๆนะครับ พอเกิดความหนืดเล็กๆเสร็จปุ๊บนี่ก็จะทำให้แว่นตาไม่ร่วงหล่นครับผม โอเค ก็แว่นตาก็มีแกดเจิตเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกหลากหลายสีครับ แต่เพียงแต่ว่า ส่วนมากที่ร้านเราก็ตอนแรกก็จะสั่งมาขายแต่ทำไปทำมาเนี่ยนะครับ สั่งมาก็จะเป็นของแจกให้น้องๆพี่ๆที่มาตัดแว่นกันซะมากกว่านะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ จากบ้านแว่นตากรุงเทพครับ